สวัสดีค่ะนะคะพบกับนะคะโค้ชพี่นิดอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแบ่งปันนะคะ การคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ เพื่อให้เราได้ผลลัพธ์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะในวันนี้วันที่3นะทุกคนแต่ก่อนนะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งค่ะนะคะ ที่ค่อนข้างที่แบบเราสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราตั้งใจทำแต่ทำไมเวลาหาเงินไม่ได้ทำไมมันเงินมันไม่อยู่วะเพราะอะไรจนทุกวันนี้ได้มาเจอคนสำเร็จนะคะครูก็จะสอนว่าได้มาสังเกตตัวเองได้รู้ตัวว่าตัวเองคืออะไร คือเราคุมอารมณ์ เราเปลี่ยนนิสัยเราไม่ได้ เราคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ชีวิตเราก็เลยไม่เปลี่ยน แล้วทุกวันเนี้ยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาได้ออเดอร์ขายกระเป๋าดักทรัพย์1ใบ2ใบ เราสวดมนต์ภาวนาสวดพระคาถาเงินล้านหรือก่อนเวลาจะออกไปค้าขายอย่างที่เคยมาบอกคือว่าเราจะสวดพระมหาจักรพรรดินะคะพระมหา อะไรอะคาถาเงินล้านตลอดแล้วคือคาถาที่อยู่ในสมุดธรรมะเล่มเนี้ย ตลอดเป็นประจำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย จิตใจเราดีขึ้นเราสบายใจเรามีความสุขรู้สึกว่ามันตื่นเต้น อันดับแรกค่ะถ้าวันนี้เรามีอะไรบททดสอบมาหาเราไม่ว่าจะในครอบครัวอะไรก็ช่างหรือคนรอบข้าง สิ่งสำคัญคืออย่าเอาตัวเองค่ะทุกคนค่ะถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ณตอนนี้ค่ะเราอย่าเอาหัวใจของเราค่ะไปทำตามใจคนอื่นหรือเราอย่าไปห่วงค่ะอย่าไปห่วงว่าคนนั้นคนนี้จะเป็นยังไงแฟนลูกจะเป็นยังไงให้เราอยู่กับตัวเราให้มากค่ะ แต่ว่าการในใช้ชีวิตเราก็ต้องยังอยู่ด้วยกันปกติแต่หมายถึงว่าเราอย่าไปห่วง ห่วงไปห่วงมาถ้าเขาไม่ทำตามเราเราอาจจะโกรธได้แต่ถ้าเราโกรธได้ถ้าเรากำลังรู้ตัวว่าเฮ้ย ฉันกำลังโกรธนะฉันกำลังเศร้าฉันกำลังร้องไห้นะเราจงแบบว่าลุกขึ้นมาทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขค่ะอย่างเช่นพี่นิดก็สวดมนต์นะคะสวดมนต์แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำงานนะสวดมนต์แล้วก็ทำคลิปทำอะไร ใน Facebook หรือไป YouTube บ้างบางทีก็มา TikTok นี่ค่ะแต่ใน TikTok อาจจะมาประมาณเวลานี้นะคะเพราะทำอะไรเสร็จจากภารกิจส่วนตัวแล้วนะคะหรือโพสต์ของใน Facebook แล้วพี่ถึงจะมาใน TikTok ค่ะนะคะ ถ้าทำก็คือทำเวลา อาจจะเวลาเดียวไปเลยนะเพราะเราก็จะไปทำทางอื่นก็ขออภัยที่บางทีอาจจะไม่ได้อะไรกับใครนะใครที่เอาความรู้ไปใช้ก็เกิดเรื่องราวดีๆก็มาแบ่งปันมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะจากการคุมอารมณ์จากการนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วชีวิตเป็นยังไงว่าสุขใจขึ้นไหมครอบครัวมีความสุขขึ้นไหมนะคะอย่างตัวเราก็มีความสุขขึ้นค่ะตั้งแต่พี่เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับการคุมอารมณ์หรือการรู้สติตัวเองปัญญาตัวเองมันเป็นยังไงเนาะเราก็ไปศึกษา เพื่อเราจะเอา ตัวเราเองเข้ามาทำงานให้เรามีรายได้ดีๆแล้วก็ประสบความสำเร็จวันนี้เราอ่ะอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมเราอยากรวยใช่ไหมเราต้องมองค่ะมองหางานค่ะ มองหางานที่สามารถทำให้เรารวยได้ค่ะแล้วเราก็มีโอกาสที่จะรวยได้นะคะทุกคน ที่นี่ค่ะ